รู้จักหลักไหม หลักที่เขาผูกสัตว์ เอาเป็นเป้าหมายเหมือนกับเขายิงนกยิงอะไรเล็งใส่ศูนย์เอาพุทโธเป็นเป้าหมายให้เห็นพุทโธ ผู้เขาไปยิงนกเขาก็ให้เห็นตัวนก หน้าอกนก เล็งเป้าใส่นก ผู้ภาวนาพุทโธก็เอาพุทโธเป็นเป้าหมายเป็นหลักยึดให้เห็น พุทโธพุทโธอยู่อย่างนั้น อย่าเผลอให้เห็นอยู่อย่างนั้นแนบสนิทติดกัน หรือเอาพุทโธเป็นหลักเอาสติผูกจิตไปรู้อยู่กับพุทโธ ก็อันเดียวกันนะเป้าหมายคือพุทโธ ถ้าผู้ใดเอาลมหายใจเป็นเป้าหมาย เป็นอุปกรณ์ก็เอาลมเป้าหมายลมหายใจเป็นเป้าหมาย เอาสติไประลึกรู้อยู่ที่เป้าหมาย คือลมหายใจอย่างเดียว วันนี้จะสอนให้เอาลมหายใจเป็นเป้าหมาย เป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ เอาสติไประลึกรู้อยู่ที่ลมหายใจ ลมหายใจมันก็มีเข้ากับออก มียาวกับสั้นเดี๋ยวนี้ เข้าสั้นออกสั้นเข้ายาวออกยาวเข้ายังไงก็ตาม ให้เอาสติผูกจิตไว้กับลมหายใจเอาลมหายใจเป็นหลักเอาลมหายใจเป็นเป้าหมายลมหายใจเป็นเหมือนหลักผูกวัวผูกควายผูกหมูผูกหมาจิตของเราเปรียบเสมือนหมูเหมือนหมาเหมือนวัวเหมือนควาย สติเปรียบเสมือนเชือก ผูกจิตไว้กับลม ลมเข้าก็ให้มันมารู้ระลึกรู้ว่าเข้าลมออกก็ระลึกว่าออก ยาวก็ระลึกว่ายาวสั้นก็ระลึกว่าสั้นอยู่ ให้แนบสนิทติดกันอยู่อย่างนี้ อย่าให้มันพังงะออกจากกัน พังงะออกจากกันมันหนีจากกันเอาสติคุมจิตมารู้อีกไม่ให้หนีวับออกไปไม่ได้เย็บออกไปก็ ผูกปั๊บใหม่อีก เย็บออกไปผูกใหม่อีกเผลอ สติจิตก็จะวิ่งหนีอย่างลมทันที เผลอกี่ครั้งนะ จิตก็วิ่งหนีเท่านั้นครั้ง เผลอเท่าไรครั้งก็ถูกผูกเอามาผูกอยู่เท่านั้น ไม่ให้มันหนีไปไหนจนเราจับจิตได้ เมื่อจับจิตรู้จิตเห็นจิต แล้ว พุทโธหรือลมหายใจ ก็จะจางคายหายไประงับดับลงเท่านั้นเอง ก็จะเหลือตั้งแต่จิตของเรา เป็นผู้รู้รู้ ผูกอยู่แล้วมันจะมอเฝ้าอยู่กับลมนั่นแหละอย่าเพิ่งวางมัน จนลมหายใจระงับดับลง ก็จะเหลือตั้งแต่ความรู้รู้รู้เด่นขึ้นเด่นขึ้น ก็แสดงว่าเราจับจิตเราได้ลมยาวก็รู้ชัดลมสั้นก็รู้ชัด ลมออกลมเข้าก็รู้ชัด เอาลมหายใจเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ คุมอยู่อย่างนั้น10 นาที20 นาทีเป็นชั่วโมง เราก็ได้รับความสำเร็จเท่านั้นเอง ใหม่ๆมันก็วิ่งหนี เหมือนกับเราไปขอสุนัขบ้านอื่นมาเลี้ยงนั่นแหละ ต้องมาผูกไว้ซะก่อนนะเวลาผูกมันก็จะคิดถึงแม่มัน มันก็ร้องไห้นะทั้งขุดทั้งคุยทั้งกัดเชือกกัดโซ่อะไรทีนี้เชือกไม่ดีมันก็หลุดไป วิ่งไปหาแม่มัน แม่ของจิตก็คืออารมณ์นั่นแหละมันก็วิ่งไปหาอารมณ์ในอดีตอนาคต แล้วก็ผูกอยู่อย่างนั้นแหละ ขยันผูกวิริยะ แปลว่าเพียร ฝึกสติคุมจิต มารู้อยู่ที่ลมหายใจผูกไว้กับลมหายใจให้ได้ หลายครั้งหลายคราวหลายวันหลายคืน มันก็สู้ความเพียรเราไม่ได้ จิตก็วิ่งไม่ไปไหนแหละ หมาที่เรามาเลี้ยงไว้หลายวันหลายคืน เอาอาหารให้มันกิน เอาน้ำให้มันกินหยอกล้อมันเอาไปมา หมามันก็ไม่วิ่งไปไหนแหละ จิตของเราก็ไม่อยากไปเสพอารมณ์ภายนอกเพราะอยู่ที่ลมหายใจผูกอยู่ที่ลมหายใจอยู่แล้วมันเชื่องแล้วไล่มันไปไหนไม่ไปหรอกคนไปไหนก็ร้องให้ ร้องตามนั่น อยากไปด้วยถ้ามันผูกได้แล้วมันเลี้ยงได้แล้วจิตของเราก็เหมือนกัน มันไม่ไปไหนหรอกมันก็มีมาอยู่ในความสงบนี่แหละวิหารธรรม ธรรมเป็นเครื่องอยู่ของจิตคือความสงบนั่นเอง นี่ขั้นสมถะนะ ภาวนามันก็แบ่งออกเป็นสองอย่าง สมถะภาวนา คือทำจิตให้สงบ วิปัสสนาภาวนาก็ทำจิตให้เกิดปัญญาเท่านั้นเอง ก็มีสองอย่างเท่านี้ไม่มีมากอะไร การปฏิบัติของเรา ต้องปฏิบัติติดต่อกัน เป็นเนืองเนือง เนืองเนืองคือประจำย่อมได้โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ เมื่อโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ก็ได้วิชา บริบูรณ์ เมื่อวิชาบริบูรณ์ก็ย่อมได้วิมุตติ จิตหลุดพ้นจากขันธ์ห้าสิ้นอาสวะกิเลส